อายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีทอภิชาติ ต.ขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคามสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะมาพูดในเรื่องของการถ่ายทอดพันธุกรรมของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ ว่าฝั่งไหนนั้นจะจ่ายลูกออกมาเลือดเข้มข้นมากกว่าและก็เทคนิคในเรื่องของการดูแลลูกเจี๊ยบหน้าฝนจากอายุหนึ่งเดือนไปจนถึงสามเดือนทางซุ้มทางฟาร์มเราจะมีเทคนิคอย่างไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ สำหรับเปอร์เซ็นต์การถ่ายทอดพันธุกรรมระหว่างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีการโต้เถียงการโต้แย้งกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับบางคนก็จะบอกว่าสายเลือดฝั่งแม่เนี่ยจะแรงกว่าฝั่งพ่อบางคนก็จะบอกว่าฝั่งทางพ่อจะแรงกว่าฝั่งแม่แต่ผมจะขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของประสบการณ์ที่ทำการเพาะพัฒนามานะครับในเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราอย่าไปนับเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปคาดหวังว่าฝั่งไหนสายเลือดจะแรงกว่าการเพาะการพัฒนาให้เรายึดในเรื่องของรูปธรรมมากกว่านามธรรมขอให้พ่อเขาเก่งแม่เขาเก่งมาบวกกันลูกออกมามันก็เก่งแล้วคิดแค่นี้ครับง่ายๆไม่ต้องไปซีเรียสตั้งสมมติฐานว่าฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่สายเลือดจะเข้มกว่าอย่างเช่นแนวทางการนำเข้าพัฒนาให้พลาดน้อยที่สุดนะครับตามที่ผมทำมาก็คือเราเน้นในเรื่องของสายตาเห็นในเรื่องของการคัดการแข่งขันนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียหลายคนก็สอบถามว่าตัวเมียเราจะคัดยังไงพูดตรงๆนะครับก็คือคัดเหมือนตัวผู้เลยนะครับให้เราสามารถนั้นได้เห็นเบื้องต้นเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเมื่อนำมาบวกกันลูกออกมาจะเป็นแบบไหนในวิธีการปฏิบัติมันไม่ได้ยากนะครับพ่อแม่เขาเป็นยังไงลูกออกมาก็เป็นแบบนั้นโดยเฉพาะการนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีสไตล์คล้ายกันอาจจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเอาคนละสายพันธุ์มาบวกมาผสมกันแต่เราเน้นในเรื่องของสไตล์นะครับที่มีความคล้ายคลึงกันไปในแนวทางเดียวกันแต่มีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันมาผสมกันการจ่ายลูกถ่ายทอดพันธุกรรมออกมามันก็สามารถใช้งานได้มากกว่าทิ้งสำหรับผมตามประสบการณ์ที่ทำมานะครับผมให้ในเรื่องของความสำคัญของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์การจ่ายลูกว่าเลือดฝั่งไหนเข้มหรือไม่เข้มเนี่ยผมให้เท่าๆกันนะครับผมจะไม่หวังพึ่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับพ่อเก่งแม่เก่งบวกกันลูกออกมามันก็เก่งเองนะครับวิธีการนี้สามารถใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าเรามีพ่อที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับมุ่งหวังหาตัวเมียที่แบบเก่งๆเด็ดๆสายเลือดดีๆเข้ามาผสมแบบนี้นะครับมันก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ให้เราได้หรือว่าบางคนนะครับค้นหาพ่อพันธุ์ดีๆแม่พันธุ์ไม่เท่าไหร่ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับพอมาผสมกันลูกออกมามันก็ไม่เต็มร้อยนะครับให้เราเน้นในเรื่องของรูปธรรมเป็นหลัก เราไม่ต้องไปยึดติดในเรื่องของนามธรรมนะครับในการพัฒนานักกีฬาผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ว่าวิธีการพัฒนาและขยายฝูงของผมนะครับผมจะเน้นในเรื่องของการนำเข้าตัวผู้พ่อพันธุ์ ที่เด็ดๆนะครับส่วนแม่พันธุ์ผมจะไม่ค่อยนำเข้าผมจะเก็บสายเลือดของตัวเองนะครับเก็บไว้บางส่วนแล้วก็หาตัวเด็ดๆตัวดีๆพ่อพันธุ์ที่เราเห็นว่าเก่งแล้วเราชอบเนี่ยนำมาเข้าพัฒนาต่อเติมเรื่อยๆนะครับพอได้รุ่นสองรุ่นสามรุ่นนะครับมันเริ่มที่จะตันนะครับเราก็นำพ่อพันธุ์เข้ามาใหม่ปีละตัวสองตัวนะครับผมจะทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนี่ก็คือวิธีการทำให้สายเลือดสายพันธุ์ของเรานั้นไม่ซ้ำและก็เป็นการเติมเจเนอเรชันใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับพัฒนาจุดเด่นเสริมจุดด้อยขึ้นไปเรื่อยๆทำไมผมถึงไม่ค่อยนำเข้าตัวเมียนะครับผมก็เคยบอกไว้แล้วว่าการนำเข้าตัวเมียเนี่ยมันเสี่ยงมากกว่าการนำเข้าตัวผู้ตัวผู้เราเห็นแล้วเราค่อยนำเข้ามาส่วนตัวเมียนะครับส่วนมากเราก็จะไม่เห็นเราก็จะแอบอิงในเรื่องของการนำเข้าคู่เกิดตัวดีตัวเก่งเข้ามาพัฒนานะครับแต่บางทีบางครั้ง มันก็เชื่อใจใครไม่ได้ว่าเราจะได้แม่พันธุ์ที่เป็นคู่เกิดตัวเด็ดตัวดีนะครับตามที่เรามุ่งหวังตั้งใจไว้หรือเปล่าอันนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะการันตีให้เราได้นะครับถึงเราจะนำเข้าสายเลือดดีขนาดไหนก็ตามนะครับผมมองว่ามันก็ยังไว้ใจใครไม่ได้อันนี้ก็คือตามแนวความคิดของผมนะครับไม่ไม่ต้องเชื่อแล้วผมก็ไม่ได้ว่าใครนะครับนี่คือผมตั้งสมมุติฐานในการนำเข้าว่าการนำเข้าตัวผู้เนี่ยอย่างน้อยๆคือเราเห็นเรานำเข้าส่วนการนำเข้าตัวเมียนะครับมันเป็นการนำเข้าจากการได้ยินการศึกษาสายเลือดการเห็นคู่ อาจจะเป็นคู่แท้หรือคู่เทียมก็ไม่รู้นะครับว่าเก่งแล้วก็ขอแบ่งจากเขาเข้ามา ซึ่งมันมีโอกาสที่จะพลาดมากกว่าตัวผู้ผมก็เลยไม่ค่อยชอบนำเข้าตัวเมียนะครับก็เลยเก็บเอาสายพันธุ์ตัวเมียของตัวเองที่พัฒนาขึ้นมานะครับเก็บไว้แล้วหาตัวผู้เข้ามาเติมเรื่อยๆแบบนี้นะครับมันจะสามารถทำให้เรานั้นบรรลุเป้าหมายได้อย่างชัดเจนและก็เร็วพลาดน้อยที่สุดนะครับทีนี้มีคำถามจากมือใหม่สอบถามผมก็มาว่าพี่ครับทำไมผมเพาะไก่เนี่ยไก่เล็กทำไมตายเยอะจังเลยนะครับผมถามว่าตายไปเท่าไหร่นะฮะสมมุติว่ายี่สิบตัวก็จะตายไปประมาณ สองสาม ตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าในเรื่องของการอัตราการสูญเสียนะครับจากแรกเกิดไปจนถึงสามเดือนนะครับจากประสบการณ์โดยตรงเนี่ยนะครับอัตราการสูญเสียจากช่วงแรกเกิดไปจนถึงสามเดือนมันจะสูญเสียอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่ดูแลอย่างดีเลย ก็คือร้อยตัวนะครับมันจะหายไปประมาณ ห้าถึงสิบ ตัว อันนี้พูดตรงๆนะครับแน่นอนครับเราทำใจไว้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตายของเขาเองหรือว่าการคัดทิ้งของเราด้วยนะครับมันก็จะมีการสูญเสียอยู่ประมาณนี้บางตัวก็อาจจะมีอกแหลมเลี้ยงไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ต้อง สละทิ้งนะครับเพื่อที่จะตัดในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่จะเป็นพาหะนำโรคต่อไปนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการและก็อัตราการสูญเสียเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเพาะเลี้ยงไก่ใหม่ๆ เกิดการสูญเสียเห็นไก่ตายนะครับลูกเจี๊ยบอายุ หนึ่งถึงสาม เดือนตายวันละตัว นะครับ หรือว่า สี่ห้า วันตัวอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้ามันไม่เกินอยู่ในเกณฑ์ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้ามันเกินนั้นก็อยู่ที่ในเรื่องของภูมิศาสตร์ ในเรื่องของอากาศ ในเรื่องของอาหาร ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ค่อยศึกษาวิธีการจากคลิปข้างต้นที่ผมเคยทำมาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เราเคยอบรมศึกษากับสำนักงานปศุสัตว์ และก็จากประสบการณ์ที่เรานำมาใช้โดยตรงหลายปีแล้วนะครับ นั่นก็คือ การใช้น้ำตาลทรายในช่วงอายุลูกไก่แรกเกิดไปจนถึง สามสี่ เดือนเนี่ยเราควรที่จะนำน้ำตาลทรายมาผสมน้ำให้เขากิน เพื่อให้ร่างกายของเขานั้นกระปี้กระเป๋าสดชื่น โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้นะครับ อากาศครึ้มๆ ไม่มีแดด ไก่มันจะชอบยืนซึมเหงา นะครับ แล้วบางตัวก็ป่วย วิธีการทำให้เขาสดชื่นอยู่ตลอดเวลาง่ายๆนะครับ ก็คือนำน้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ผสมกันกับน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตรนะครับ ให้เขากินอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง นะครับ ผสมน้ำห้อยไว้เลย ให้เขากินเลยนะครับ นี่คือเป็นวิธีการง่ายๆที่ทำให้ ร่างกายของเขานั้นสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่เหงาไม่ซึม หลายคนสอบถามผมเข้ามาว่าที่ซุ้มที่ฟาร์มเราเนี่ยสูญเสียไหม พูดตรงๆนะครับ เข้าหน้าฝนเมื่อไหร่เนี่ยสูญเสียแน่นอน เพราะว่าเราทำการเลี้ยงแบบระบบเปิดนะครับ ไม่ได้เลี้ยงในโรงเรือนนะครับ เราเลี้ยงในสนามหญ้าตั้งแต่อายุสามเดือนเลย แต่น้ำตาลทรายสามารถช่วยได้เยอะมากนะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการง่ายๆ ที่เรานำมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ไม่เชื่อผมก็ลองไปศึกษาไปสอบถามคุณหมอตามสำนักงานปศุสัตว์ดูได้นะครับ น้ำตาลทรายหรือว่าเฮบูบอยนะครับสำหรับใครที่แบบมีทุนเยอะๆ แต่ถ้า มันใช้ทุนเยอะเกินไปเราก็ใช้น้ำตาลทรายดีที่สุด หนึ่งร้อย กรัมผสมกันกับน้ำ หนึ่ง ลิตร ให้เขากินอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ให้กินพวก บี สิบสอง นะครับ สลับกันกับยาฆ่าพยาธิที่เป็นสูตรที่ผสมน้ำนะครับ ให้เขากินประมาณเดือนละหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ สำหรับพวกยาพวกวิตามินพวกนั้น แต่น้ำตาลทรายเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าขาดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ต้นทุนก็ไม่ได้สูงมาก และก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าใครเคยใช้หรือว่านำไปลองใช้ในอนาคตนะครับ ได้ผลหรือไม่ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเรื่องราวประสบการณ์มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้าใครมองแล้วว่าไม่เป็นประโยชน์หรือว่าไม่ถูกต้องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยติเตือนกันได้ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ